โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้คอมไฟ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 ไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหชีดชีด เคยไหมครับในตอนเด็กๆนั้นอยากจะมีร้านเน็ตเป็นของตัวเองสักร้านหนึ่ง และตอนนี้ความฝันในวัยเด็กกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วใน Internet Cafe Simulator สอง นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทรงเองกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ba bye ch อีกแล้วนะฮะในเกม Internet Cafe Simulator สอง นั่นเองนะครับผมมา ก็ เกมนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสใน เวลาที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมแต่ผมก็เพิ่งได้มาเล่นนั่นเองนะครับ โอเคมาเพื่อการเสียเวลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะ ชื่อร้านเนี่ยเอาเป็น ร้านเมื่อก่อนมันจะขึ้นชื่อด้วยป้า หรือไม่ก็ตาใช่ไหมคนคุมร้านก็จะเหี่ยวๆแก่ๆหน่อย <laughs> โอเคมาชื่อร้านของผมก็น่าจะเป็น อะไรดีอะ โอเคผมได้ชื่อร้านแล้วนะครับผมชื่อร้านลุงบายแล้วกันนะฮะ ลุง เดี๋ยวเดี๋ยวมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ ลุง บาย โอเคครับผมมา สตาร์โด โอเค ก็มากันแล้วนะอะไรเนี่ยอ๋อแนะนำปุ่มนะครับผมอ่าก็มี ดับเบิลยู เอ ก็เดินปกตินะครับผมแล้วก็ spacebar ก็ jump Tab เดี๋ยว ใช้ความสามารถพิเศษด้วยแล้วก็ X เป็นอ่า ต่อยแล้วก็ เอ เอส ซี คือ pass menu เอ้ยไอ X ไม่ใช่ต่อยนี่นะไอ เล็บซ้ายคือต่อยนะฮะผมอ่า ซี ที อาร์ แอล คืออะไรไม่รู้ช่างแม่งมันนะฮะโอเคมา โอ้โหเมาส์เมาส์เมาส์ไวเมาส์ไวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ไวไป โอเคประมาณนี้ อ่าฮะ เออดีขึ้นเยอะ ไหนมาดูซิโอ้โหเราอยู่ในห้องที่มัน นะมีความอินเดีย ไอ้นี่บางขายถั่วนะจ๊ะนายจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ฮัลโหล มันมีอะไรอยู่ในห้องเราด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิ โอ้โหชัดเจน ชัดเจนเลยไปดีกว่ากูแล้วเดี๋ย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 วขอสำรวจห้องสักนิดหนึ่ง โอ้โห เตียงมึงไม่ได้เข้ากับห้องเลยนะเนี่ย เตียงโรงพยาบาลมาก โอ้ย ก็ยังมีของราคาแพงยังหายอยู่นะฮะเนี่ยหาย ไป เราออกไปทำงานกันดีกว่านะฮะ อุ้ย เดี๋ยวลืมปิดประตูเดี๋ยวโจรเข้า ปิดประตูก่อน โอเค ต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ร้านอินเทอร์เน็ต อ่ะ เรียกลิฟต์มาก่อน ไหนดูร้านเน็ตเราอยู่ตรง อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลับ มีคลับอะไรเนี่ย โอเคป่ะ ขึ้นลิฟต์ โอ้ย กดผิด กดผิด ไป มันให้ลงไปชั้นที่หนึ่ง เอ้ย ยังไม่เคยไป เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวผมจะแวะขึ้นชั้นสองดูมันมีอะไร ชั้นสอง โอ้ god มา โอ้โห สภาพข้างนอกสุดยอดมากเลย อื้อหือ อยากจะ นะ เพิ่มความเร็วคอมแล้วกัน เอ๊ะ สังเกตนะครับผมทุกๆเมืองที่เป็น แบบนี้จะมี อ่า ชาว ศิลปินมาระบายอารมณ์ตัวเองในการพ่นกำแพงแบบนี้ก็ก็สวยดีนะ เป็นลายกราฟฟิตี้ที่ผมชอบมากนะฮะ เอ่อ โอ้ นี่มีร้านผักด้วย อ่ะลุงพอดีซื้ออะไรเหรอ แล้วแม่ค้าไปไหนครับเนี่ย แม่ค้าร้านผักไปไหน เอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะตกกระตุกไปเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ มีอะไรเนี่ย มีเดี๋ยวดูเนี่ยดูซิ มีอะไรขาย มีแอปเปิล ของดีแต่มึงยังไม่แกะออกจากลังเลย เอาลุง ลุงหลุดออกมาจาก จี ที เอ ปะเนี่ยหัวขาวเนี่ย เหมือนจังเลย ตรงนี้ก็มี อ่า โอ้โห นั่งคุณไม่ได้ระวังข้างล่างเลยนะ ผมไม่อยากจะเข้าไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะโดนแบน แต่ตรงนี้ก็มีร้านผลไม้ข้างทาง สตรีทฟรุตขายอยู่นะครับ อูแตงโมแล้วผ่า โอ้ ทำไมแตงโมลูกนั้นมันใหญ่จังเลย สุดยอดมาก ตรงนี้ก็มีร้านผักแล้วนะฮะ ร้านผักอยู่ข้างหน้าร้านเราเลย เราถึงแล้วนะฮะ ลุงบาย โอเคปะ ไปดูซิ ร้านเราเป็นโอ้ เดี๋ยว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  แม่ ธรรมดานะฮะ ยุคโควิด ยุคโควิดต้องมีสิ่งนี้เท่านั้นนะครับผมที่วัดอุณหภูมิ เฮ้ยลุง มาใกล้ร้านผมอะมีไข้ป่ะเดี๋ยวดูนี่ โอ้สิบเจ็ดองศา สิบเจ็ดองศามึงต่ำกว่าอุณหภูมิทั่วไปอีกอะเนี่ย เอ้ยดูดูซิเราต้องอ่าตอนอันตอนนี้เราต้องถูร้านก่อนนะครับผม มา แม่บ้านแม่เรือนต้องมาแล้วจังหวะนี้โอเค อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถูกปุ๊บกระป๋องหาย โอ้ my god นี่นึกว่าเล่นไอเกมทำความสะอาด simulator นั้นอยู่เลยอะ มาไล่ถูไปครับผม เป็นไม้ถูวิเศษที่สามารถลบอ่ากระป๋องและคราบรอยตีนได้นั่นเองใครมาเหยียบร้านกูเต็มไปหมดเลยเนี่ย อย่าให้รู้ อย่าให้รู้ว่าใครมาเหยียบร้านผมนะ จะตีด้วยไม้เบสบอลเอามีให้ด้วย <laughs> มีไม้เบสบอลให้ด้วยอย่างมันจะเหมือนกับภาคที่หนึ่งแต่ภาคที่หนึ่งผมไม่ได้เล่นนะฮะ ไล่ถูเพลินๆนะจังหวะนี้ ไล่ถูไปเพลินๆ โอ้โห โอ้โหใครมาเหยียบกันเครื่องคอมผมครับเนี่ยอุ๊ย อ่ะแล้วผมทิ้งแมปทำไมเดี๋ยวก่อน ไอ้ผมทิ้งม็อบทำไมเนี่ยไอ้ตายดิ เอ้า what the ระหว่างที่ถูไปนั้นผมก็ได้เห็นอะไรที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง บุหรี่เต็มตัว ยังไม่ได้ดูดสักนิดหนึ่งใครมาทิ้งเอาไว้ โอ้โหถูจน skill ขึ้น นะครับปัดกวาดเช็ดถู โอ้โหเก้าอี้ไอ้เก้าอี้ เก้าอี้ผู้คำรานนี่รู้ถึงเก้าอี้โรงเรียนเลยอะไอ้ที่มันแบบ หน้าตาโรงเรียนประถมอะ ปากกานี่ต้องมาเต็มโต๊ะอะนั่งทีนี่แบบโอ้โหเปื้อนแบบสุดๆอะ โอเคครับผมเราถูร้านเสร็จแล้วเอาไม้มามาตั้งไว้ที่มุมเสา ตั้งโต๊ะก่อนเลยฮะ อ่าเตรียมเอาเตรียมทำร้านเน็ตก็ต้องมีโต๊ะคอมก่อนนะครับผม ซึ่งผมจะตั้งไว้ใกล้ๆตรงเอา ผมจะตั้งไว้ใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคขาดคอม อ่ะเก้าอี้มาตั้ง โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้มาด้วย อ้าว เอาวางไว้บนโต๊ะสิพี่ แล้วนี่อะไรกระป๋องอะไรครับผมเนี่ย อ๋อสเปรย์ดับกลิ่น มาฉีดให้ทั่วห้องเลย ทั่วห้องเราจะได้มีแต่กลิ่นลาเวนเดอร์ ใช่กลิ่นลาเวนเดอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย โอเค ทิ้งไว้ เอ่อต้องเปิดคอมก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำยาทำไม อ๋อ ยังเปิดไม่ได้ ไฟฟ้ายังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดไฟฟ้าอ๋อนี่นี่นี่ เปิดไฟฟ้า โอเค มา เปิดคอมดูซิเครื่องคอมเรามีอะไรบ้าง ขออย่ามีไอ้นั่นอยู่ข้างในแล้วกันนะ โอ้โห เปิดช้ามาก Windows หนึ่งปะเนี่ย โอเคมาละโอ้แล้ว background มึงน่ากลัวสยองมากไอ้บ้าเอ้ย มาให้ดูซิมีอะไรในเครื่องบ้าง หือ อ๋อมี food มีสั่งอาหารด้วยแฮะ แต่ยังสั่งอะไรไม่กินไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะฮะ ให้ตายสิ โอเคแล้วอันที่สองก็น่าจะเป็นอันนี้คืออะไร My Cafe ลุงบาย คอมเมนต์หรือเปล่าวะที่คอมเมนต์ลูกค้าไหม อินเทอร์เน็ต เวิลด์ไวด์เว็บ เดี๋ยว What the มีคริปโต <laughs> มันมีเศษคริปโตด้วย โอ้โห วัยรุ่นยุคใหม่จริงๆ อะไรเนี่ย พวกเว็บพนันเหรอโอ้มี crack ครับ เป็น แทบทุกร้านเกมนะครับผมที่ว่าลงเกมเถื่อนแล้วก็ จะได้กำไรคืนนะฮะ ผมก็ต้องทำระบบนี้กันไปตอนเริ่มต้นก่อนนะครับผมแล้วนี่อะไรเนี่ย มาเดี๋ยวดูซิเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย fun shot food shot ไม่ใช่ fun shot เดี๋ยวดูซิ โอ้โห spin ทีละหนึ่งร้อยเรามีตังอยู่สองพันนะฮะผมตอนนี้ เอ่อ ไหนลอง spin สักอันหนึ่งดิ โอ้ โอ้ยบวกห้าเหรียญเมื่อกี้บวกสิบเอ็ดเหรียญเอ้ย เฮ้ยได้กำไรอยู่นะ จะคืนทุนหรือเปล่าไหนลองดูซิ ไอ้ยคือไอ้ได้ไอ้ได้ทุนคืนละได้ทุนคืนละได้กำไรมาหกเหรียญแล้วตอนนี้นะฮะ ได้กำไรมาสิบสองเหรียญเอ้ยได้อยู่นะกูไม่ทำร้านเน็ตแล้วเล่นนั่งเล่นเกมอันนี้ดีกว่าไหมเนี่ย โอเคพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ โอเคแล้วภารกิจของเราตอนนี้คือต้อง ปิดไปแล้วทำไมมันยังเล่นมันยังสปินอัตโนมัติวะ โอเคภารกิจของเราตอนนี้คือต้องซื้อคอมและเมาส์ and คีย์บอร์ดและจอนะครับผมไหนดูซิมีอะไร นี่คืออะไรอะ ควบคุมชั่วโมงเกมเหรอ น่าจะใช่นะฮะ เอ่ม ผมต้องการที่จะซื้อคอมครับพี่น้อง เออ มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม โอ้โหเราก็หาไปเถอะนะครับ โอเค มามาดูเรื่องคอมของเรากันดีกว่านะฮะ เรื่องคอม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอมตั้งแต่สมัยพระเจ้าเห่าไม่ได้ตั้งแต่ เอ้ย ผมเรียนวิชาคอมนี่เจอคอมแบบนี้บ่อยมากเลย คอมเครื่องขาวที่เมาส์มันยัง เมาส์มันยังเป็นในลูกกลมๆใต้เมาส์เมื่อก่อนเนี่ยโคตรเก่าเลยอะ เออ ที่โรงเรียนเก่าผมมีอยู่นะฮะ เราจะเอาอันไหนดีอะ อ่า โอ้ย หมูมียันคอมเทพแต่คอมเทพราคาพันเจ็ด มีคอม อาร์ จี บี ด้วยฮะ สุดยอดเลยนะฮะ เอาคอม อ่า อ้าว What เดี๋ยว เอิ่ม คอมดับเฉย เดี๋ยวก่อนดิ ไฟฟ้าดับเฉย เปิดก่อน เฮ้อ เรากำลังเลือกซื้อคอมอยู่ปะโถเอ้ย เปิดเครื่องใหม่เลยกูทีนี้ ยาวๆ โอ้โห แล้วเสียงพัดลมโคตรดังเลย มึงควรเอาไปซ่อมนะเนี่ย ควรเอาไปซ่อมนะ เสียงพัดลมมึงดังเกิน ไปดูซิ อ่า เอาคอมก่อน อ่า เลือกคอม เลือกคอมก็ อ่ะ กลางๆแล้วกันนะฮะ เอาอันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้คือแอร์ มีแอร์ขาย มี arcade ขายด้วย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ยังไม่หมดยุค arcade อีกเหรอฮะ ยังมีอยู่อีกเหรอ แล้วก็มีเกมคอนโซล มียัน โอ้ มี Z-Box L เอ่อ เอ็กซ์ แอล โอ้ นี่ PlayStation ห้า มียัน พี ห้า ขาย คิดดูสิ คิดดูสิ มีพัดลมแฟน โอ้โห มีอันเดียวด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะ เอาเก้าอี้ก่อน เก้าอี้ก็ รู้สึกเก้าอี้เราจะมีแล้ว เป็นเขาเป็นเก้าอี้ถูกๆ พลาสติกโง่ๆนะฮะ ก็ทุกร้านเกมจะมีแบบนั้นนะครับผมที่ เอ่อ ที่เวลาที่เก้าอี้ไม่พอครับ ของใครดวงซวยก็จะได้เก้าอี้พลาสติกไปนั่งนั่นเองนะฮะ โอเค มีเก้าอี้ gaming แบบ โอ้โห เทพๆเลยนะเนี่ย มีเก้าอี้ gaming สุดเทพอยู่ แล้วก็มีกากสุดยันเทพสุด โอเค มีจอยขายด้วย โอ้โห นี่จอยอะไรขึ้นสนิมเนี่ย มึงราคาสามร้อยกว่าบาทแต่จอยมึงขึ้นสนิมอะไรวะเนี่ย มีจอย Xbox มีเอ่อ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เราต้องเอา เราต้องการคีย์บอร์ดนะครับผม คีย์บอร์ดเนี่ยเอา เอ่อ อ่ะ อ่ะกลางๆแล้วกันอ่ะ โอเค แล้วก็ ไฟ อ๋อ อันนี้ไมค์ มีไมค์ มีไฟ มีอะไรขายด้วยเต็มไปหมดเลย โอเค ยังไม่เอา เอาจอก่อน จอก็เอา โอเค ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เอากลางๆแล้วกัน แอล อี ดี มา เมาส์ โอ้โห เมาส์ เอ่อ โอ แอล ดี เมาส์ Office Mouse Black Mouse โอ้โห มีอยู่หลายอันให้เลือกนะฮะ มีเมาส์ อาร์ จี บี ด้วยฮะ โอเค เอาเมาส์ลูกหนูกลางๆมาแล้วกันนะ ไม่ต้องอะไรมาก มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้มีโต๊ะ มีโต๊ะขายดู โอ้โต๊ะนี้สวยอะ โต๊ะนี้สวยอยู่นะเนี่ย แล้วก็นี่อะไรอะ อ๋อ อ๋อ วี อาร์ มียัน วี อาร์ ขายท่านผู้ชมคิดดู โอเคไหม เอ่อ เครื่องเมาส์คีย์บอร์ดจอ โอเคครบมาสั่งมาปึ๊บ เรียบร้อยละ รอคนมาส่งของ เขาจะมาส่งที่ไหนนะบ้านไอ้หน้าบ้านเราเอ้ยแล้วใครเมาเดินเซมามันจะโดนกระทืบไหมเนี่ย เฮ้ยเขาจะไปส่งที่หน้าบ้านเราปะ ใช่ไหม หรือเปล่าเอาว่าไงลุง ลุงมีสัญลักษณ์ว่าคุยได้แต่ผมไม่คุยแล้วกันนูถ้าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะเนี่ย เออเขาจะมาส่งของเราที่ไหนอะ ที่หน้าบ้านเราปะ หลีกไปหลีกไปโอ้ยมาส่ง คนส่งของแล้วครับเนี่ย เคอรี่บ้านเขาใช่ไหมครับเนี่ย แล้วมันไม่ส่งให้ตรงร้านด้วยนะประเด็น มันไม่ส่งให้ตรงร้านโอเคได้เมาส์มาแล้ว อ้าวเดี๋ยวเหรอ มันไม่ส่งให้ตรงร้านด้วยนะครับเนี่ยมันเอาไปส่งให้หน้าบ้านคนอื่นเขาจะด่าหัวผมไหมเนี่ย โอ้แล้วแมวมาที่ไหนมันมากระโดดโอเคได้จอมา ได้จอมา วางก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตรงเดี๋ยวฮัลโหล มันไม่ตรงบิดหน่อยโอเคประมาณนี้ อ่ะต้องชิดชิดนะฮะพื้นที่วางเมาส์คีย์บอร์ดจะได้มี โอเคคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมึงกล่องใหญ่กว่าเครื่องอีกอะเนี่ย อะไรครับเนี่ย วางกลับด้านได้ไหมแบบกดเทปกลับด้านโอเค เดี๋ยว นี่คีย์บอร์ดวางไว้ เจ๊มายืนทำอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้มา เครื่อง เอ่อต้องวางไว้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวาก็ได้มั้ง โอเค วาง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 ไว้ ชิดริมเครื่องไม่หล่นแน่นอนโอ้โหริมขอบโต๊ะเสียวมันจะร่วงจังเลยฮะเนี่ย โอเคไหมแต่ว่าเราได้ไอ้นี่มาละ เปิดเลยแล้วกันร้านปึ๊บ เปิดร้านแล้วลูกค้ารายแรกจะเข้ามาเมื่อไหร่นะ เอ้ยอันนี้ปรับราคาชั่วโมงแล้วด้วยถ้าปรับราคาชั่วโมงละห้าร้อยจะมีคนเข้าไหมโอ้ยจะจะ อะไรเนี่ยโอ้โหกรมไฟฟ้าคุณควรแก้ระบบไฟของร้านนี้หน่อยนะเนี่ย ดับบ่อยเหลือเกินคอมจะพังหรือเปล่า <laughs> backup ไว้หรือยังฮัลโหล เปิดเครื่อง หือ ถ้าคอมพังนะผมจะไปเรียกร้องเอ่อ ร้านขายสวิตช์ไฟนะฮะแต่มันเด้งบ่อยเหลือเกิน โอ้ลูกค้าเข้าแล้ว โยลูกค้าเข้าแล้วเดี๋ยวพับก่อน โอเคเขาบอกให้เปิดคอมให้ได้เลยเปิดไป เยี่ยม มาทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ ตาม step ร้านคอมมาต้องลุกไปถามว่าลูกค้าเอ้ยพี่เล่นอะไรอ่ะอ๋อมันมาฟังเพลงดู YouTube ไปฮะ มันมาดู YouTube ไม่เล่นเกมด้วยนะประเด็น โอเคเรามาเรื่องธุรกิจของเราต่อนะครับผมเราจะซื้อคอนโซล เพย์วัน มาหนึ่งเครื่อง ต้องมีจอด้วยไหมเอ้ยถ้าไม่มีจอจะเล่นยังไงจริงไหมฮะ นี่เลยจอถูกๆมา ไอ ดี Monitor ต่อไปก็เป็นจอย ถ้าไม่มีจอยเล่นไม่ได้เลยเนี่ยอ่าเครื่องเพย์ใช่ไหมเครื่องเพย์เราต้องเอา จอยราคาถูก จัดมา เท่าไหร่อะ งบกูมีอยู่พันห้าโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจ่ายตังค์เดี๋ยวก่อน เล่นและชักดาบจะไปตามหวดถึงบ้านโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับใช้บริการครับผม เล่นและชักดาบจะไปตามไปหวดจนถึงบ้านเลย โอเคไหนดูซิเรา โอ้ราคาพันสี่สิบบาทเรามีอยู่พันหนึ่งร้อยโอเคได้อยู่จัดมา รอของมาส่งครับผม มาฮะเรามาจัดเครื่อง What the fuck โอ้โหจอย จอยมึงกล่องใหญ่มากเดี๋ยวก่อน ทิ้งวางทิ้งอ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ยคลิกซ้ายทำตอนที่ไม่มีของอยู่ทำไมมันเป็น ทำไมมันชูนิ้วกลางอะครับ แม่งหัวล้ออย่างสะใจมากด้วยนะประเด็นโอเคได้จอแล้ว เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้แถวนี้ก่อน เรายังไม่มีโต๊ะตั้ง โต๊ะมาก่อน โอ้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้นะแป๊บหนึ่งนะพี่ พี่ใจเย็น ผมกำลังจัดร้านอยู่สักครู่ครับ โอเคมา เราต้องเปิดคอมลูกค้า เรียบร้อยขอให้ท่านยังมีความสุข โอ้ we love I love เว้ย มีคอมเมนต์จากลูกค้าแล้ว I love เยี่ยมมากฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับผมมาจัดร้านกันต่อ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ พี่เล่นอะไรเนี่ย โอ้โห หน้าโหด ไม่น่าใจอนิเมะ พี่ใจอนิเมะมากเล่นเกมอนิเมะที่มันแบบ สิบแปดบวกหน่อยๆ โอเค เราวางโต๊ะเพไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ จึ๊บ เรียบร้อยมา ต่อไปก็เป็นจอ ฮะ โอ๊ย What the fuck เดี๋ยว มึงวิ่งเข้ามาระเบิดระเบิดในร้านทำไมเนี่ย โอ้โห แล้วลูกค้ากูตายไปแล้ว อะไรวะ โอ้โห ของในร้านกระจัดกระจาย ชิบหายหมดแล้วครับ เฮ้ย ไฟก็ดับ ชีวิต ชีวิตอะไรล่ะ มึงจะ ดื่มน้ำเปรี้ยวเหรอ ชีวิตทำไมมันซวยอย่างนี้ เจ้าของร้านเน็ต โอ้ my god โอ้โห คอม โอ้ ไฟเฟยตกมาหมดเลยทีนี้ แม่เจ้า เฮ้ย นอกจากมีระเบิดแล้วมึงยังจะมีโจรมาอีกหรอ ครบเครื่องไปไหน สมจริงเกิน อ่ะแล้วเมาส์กับคีย์บอร์ดผมไปไหนแล้วฮะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอ้โห my god แล้วเดี๋ยว อ๋ออยู่นู่นเมาส์กระเด็นไปติดกำแพงอยู่ตรงนู้นนู่น โอ้ my god ลูกค้ากูเด็นมาติดโต๊ะข้างหลังเลยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะมันขาดเอ่อ จอยสองจอย แล้วก็มีเก้าอี้ มีคอมีหน้าจอคอมโอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยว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  โอ้ my god เดี๋ยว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 ไฟไหม้คอมไฟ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 ไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหฉีดฉีดฉีด อะไรวะเนี่ย เจ้าที่คุณไม่พอใจอะไรผมบอกได้นะโอ้โหมา โอ้เจ้าที่ไม่พอใจแน่นอนนะฮะมันแบบนี้ แม่งทำไฟไหม้คอมกูเลยทีเดียว โอ้โหสุดยอดจริงๆเจ้าที่กู เดี๋ยวก่อน สั่งของก่อน โอ้พระเจ้าช่วยเจ้าของร้านเน็ตมันต้องมีปัญหายุ่งขนาดนี้เลยเหรอความฝันวัยเด็กผม ให้ตายสิ โอเคเปิดร้านเน็ตก่อน ลูกค้าไม่เข้าร้านไม่เข้าร้านผมเลยตั้งแต่ไฟไหม้คอมไปครั้งที่แล้ว โอ้ my god เอ่อเราทำอะไรดีช่วงนี้ ในเมื่อลูกค้าไม่เข้าแบบนี้นะฮะ ไปนอนดีกว่าฮะเดี๋ยวปิดไฟก่อนเปลืองไฟร้าน ไปนอนดีกว่าไปนอนดีกว่า ปิดร้าน บ๊ายบายผมไปนอนละง่วง เดี๋ยว เทเลทับบี้บนหัวเองนี่ไม่น่าจะใช่ของ แหลมๆปกติมันต้องเป็นแหลมๆขึ้นไปเลยไม่ใช่มันไม่มีหยักไม่ใช่เหรอ <laughs> สูบบุหรี่นะเทเลทับบี้ผม ไม่กอดเออ โอ้ยเดี๋ยวนะ สตรีมเมอร์ปะเนี่ย โอ้ยน่าจะเป็นสตรีมเมอร์นะฮะเนี่ย โอ้แล้วคือดูเครื่องคอมเขาอลังการมาก น่าจะเป็นสตรีมเมอร์เดี๋ยวนะมันเป็นรูปการ์ตูนอยู่สงสัยจะเป็น ไอ้นั่นป่ะสตรีมเมอร์สาย VTuber อะ ใช่ไหมไม่รู้อะเออเดี๋ยว เดี๋ยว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 ตำรวจตำรวจจะมาจับอะไรผม ดอนดอนดอนไม่เอาไม่เอา fuck you ใส่เลยไปแล้วกู มันยุ่งอะไรกับผมเนี่ย เฮ้ยไม่ยุ่งเดี๋ยวคุณตำรวจอะไรครับ คุณจะตามผมขึ้นยันบ้านเลยเหรอ อ้าว แล้วมันมาคุยอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวดิ อะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวเจ๊ฟงหมิ่นปะเนี่ยคล้ายๆเลยนะเนี่ย โอ้ผมยังไม่ได้พาชมรอบเมืองเลยฮะแต่ไว้ part หน้าแล้วกันนะ Don't Brush โอ้มีใครมาเล่น เอ็กซ์ โอ ตรงนี้ด้วย เพลงมันคุ้นๆนะเนี่ยเพลงนี้เหมือนมีแจกอยู่ตาม YouTube โอ้โหไอ้นี่นึกว่ามาจากหนังซูเปอร์ เดี๋ยวเจ๊ออกกำลังกายเอ่อสูบบุหรี่ตอนออกกำลังกายเจ๊ไม่หอบเหรอฮะเนี่ย แล้วก็มีร้านตัดผมแฟชั่นโอ้โหในแบบหล่อมาก เป็นภาษา อ่าของอินเดียนะฮะผมอ่านไม่ออกนะฮะไปขึ้นนอนกันดีกว่าครับผมนะ ให้ไหวละ อุ้ย กระตุกกระตุกขออภัยครับ เจอเรื่องเครียดๆมาทั้งวัน ไปสูบ ไม่ใช่ไปสูบสิไปนอนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมลืมแวะชั้นสองเลย ชั้นสองมันมีอะไรวะอยากจะรู้จริงๆเลย ฮะ เข้าห้อง ปิดประตูใส่ก่อนแล้ว สวมถุงนอน อะไรของผมครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนอนนะนะ ต้องซักปืด สักปืด สักปืดสองปืด อ้อ โอ้โหควัน โอเคครับผม bye bye ฮะ sleeping เอาเลยครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อ Internet Cafe Simulator สอง ใน part ที่หนึ่งนะครับผมก็ สนุกกันหรือเปล่าฮะ ถ้าสนุกกันก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานที่มันดีกว่านี้ยิ่งกว่านี้ออกมานะครับผมก็ part สองมาแน่นอนฮะนะครับผมแล้วก็ อาอาจจะเล่นไม่คล่องอาจจะพูดไม่คล่องไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นเกมนี้เป็น part แรกเนาะขอปรับตัวนิดหนึ่งนะฮะยังไม่รู้ระบบยังไม่รู้อะไรมากเลยนะครับผมก็ นะถ้าไม่สนุกหรือยังไม่ค่อยสนุกมากเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับจอ lag ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ของผมค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาวันที่ด้วยนะครับผมเจอกัน part หน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายนอนละ